สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้ส่งงานกับ Toyota Vellfire นะครับไฟหรี่ครับ คันนี้นะครับจากของเดิมนะครับเป็น projector อยู่แล้วนะครับลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็น projector นะครับ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับพร้อม taillight bar two step นะครับไฟเลี้ยวครับ ตัว daylight จะเป็น two step นะครับนี่นะครับ เปิดไฟหรี่มานะครับ จะมีวงแหวน BM Style นะครับ ไฟต่ำครับ นี้เป็นไฟต่ำนะครับ จากของเดิมนะครับเป็นลูกแก้วอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทำการปรับเปลี่ยนลูกแก้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูงครับ projector เราเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ชัดนะครับนี่นะครับมีสกรีนโลโก้ร้านนะครับ BT Premium Auto Xenon ที่ตัวเลนส์นะครับ ลิขสิทธิ์แท้ BT Premium Auto Xenon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หลังจากติดตั้งนะครับ ปรับเปลี่ยนลูกแก้วไปแล้วแสงจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เส้นคัทเอาท์คมๆนะครับ แสงเข้มจับถนนนะครับ ไฟสูงครับ เปิดไฟสูงที่สว่างทั้งซอยนะครับมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้ง projector แบบนี้ครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ